โอ้ สวยงามมากนะครับ สวยงามจริง ๆ นะครับ โอ้ สุดยอด
นะครับ
ใครอยากจะเจอบรรยากาศแบบนี้นะครับ
ที่
เดือนหน้าวันที่ สิบสาม เราจะเดินทางมาอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่จะเยอะขึ้นกว่าเดิมนะ จะเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ จองกันได้นะครับจองกันได้เลย
ละพ่อว่าเท่านั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอใช่เพราะเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากวางจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะไว้ไว้น้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบ่เกินหกทุ่มเช้ามันหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดมิยอนี่หกห้านั่นพ่อสอง โอ้หนอไม่ต้องโซ่สูกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใช่ฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอา ยลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเรื่อยเอาอาเอ้ยให้ทำบุญสร้างต่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้าย
อ่า สุดยอดนะครับ เดี๋ยวเราจะ ฉายภาพร่วมกันก่อนนะครับ <chuckles> จบแล้ว
จบแล้วใช่ไหมเนี่ย สามเพลงแล้วเหรอ
ครับผม
ก็ขอ
สามเพลง
ให้การขอพรครั้งนี้นะครับของผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ประสบผลสำเร็จนะครับ ในพรที่ท่านขอนะครับ ขอให้ลูกสอบติดนะครับ ขอให้ลูกหนี้เอาเงินมาคืนนะครับ ให้ขายที่ได้นะครับและก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับก็ขอให้อานิสงส์นะครับของ องค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับอวยพรให้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับประสบผลสำเร็จในการขอพรครั้งนี้นะครับสาธุสาธุสาธุนะครับ
สาธุ
สาธุนะครับ ใครที่ ขอมาก็